สวัสดีครับวันนี้ผมมาสอนวิธีการตัดภาพชัดนะครับ การตัดภาพชัดเนี่ยก็ อย่างที่แบบอย่างในคลิป TikTok ของผมเลยนะ ถ้าใครไม่อยาก TikTok ผมจะเอาให้ดูว่า ในคลิปนั้นเนี่ยมันเป็นภาพชัดยังไง ภาพทุยอะไรของกูในเฉลิมพลมาลาคำคืออะไรวะ ไอ้ TikTok ผมใช่ไหมสีถ้าแบบอยากให้สีมันเป็นอย่างเงี้ยครับทุกคน นะเสียงอาจจะไม่มีนะ ถ้าทุกคนอยากให้มันเป็นสีอย่างเงี้ยวิธีการทำก็คือกดเข้าไปใน CapCut นะ แล้วก็ หาคำว่ารูปภาพนะ กดอะไรก็ได้เอาวิดีโอรูปภาพอะไรก็ได้เดี๋ยวรูป อ่ะก็คือผมจะเอาเป็นมินาโตะนะ อันนี้คือผมยังไม่สอน slow นะคือถ้าใครจะทำอะไรก็ไปทำของตัวเองเลยแต่อันนี้คือผมจะมาสอนทำภาพชัดนะ วิธีการทำภาพชัดเนี่ยก็เลื่อนให้มันสุดๆเลยฮะแล้วก็กดที่เอฟเฟกต์ แล้วก็กดคำว่า พื้นฐานไม่ใช่ถ้าเอาอะไรก่อนก็ได้ผมจะเอาคำว่า comic กันแล้วกันเอาคำว่า comic แล้วเราก็กดที่ภาพล่างขาวดำนะ นี่ ถ้าใครไม่อยากหาเนี่ยก็กดค้างไปเลยก็ได้ ต่อไปครับเอฟเฟกต์ต่อไปแล้วก็เอาเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า ผมเอาให้ดูนะเอฟเฟกต์ขอบสว่างนะครับในพื้นฐานนะ มันจะอยู่แถวขวานะนี่ขอบสว่าง โอเค ต่อไปก็จะเอาเป็นพื้นฐานเหมือนกันแล้วก็หาคำว่า blur นี่นะใกล้ๆกับขอบสว่างนี่แหละ นี่แล้วก็กดค้างเหมือนเดิมหลังจากนั้นนะครับแล้วก็ นี่ครับกดบันทึกนะตรงข้างบนมุมขวา นะก็คือกดแบบเขาเรียกอะไรวะ ส่งออกอ่ะนั่นแหละ แล้วก็กดเข้ามาในโปรเจกต์เดิมนะแล้วเราก็นั่นแหละ ลืมบอกนะถ้าใครยังทำ ไม่เป็นเนี่ยก็คือ ไอ้มันทำอย่างนั้นนะก็คือ วิธีก็คือนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไป ก็คือการไม่ใช่ไม่ได้บอกไปดิ วิธีแบบเข้าไปในโปรเจกต์ก็กดตรงแบบตรงที่ที่มันกดว่าเป็นรูปบวกแล้วก็โปรเจกต์ใหม่นะ แล้วก็เอาไอ้นั่นนะครับนี่ไอ้ที่เราเพิ่งบันทึกไปเมื่อกี้แล้วเราก็กดให้มันเต็มเลยเต็มแต่ให้มันพอดีกันนะ แล้วเราก็ แบ่งฉากครับ แล้วก็เอาเผาไหม้ถ้าเผาไหม้จะเป็นแบบนี้ถ้าสีไหม้จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเผาไหม้เป็นอย่างนี้ สีไหม้เป็นอย่างนี้นะ คือสีไหม้มันจะสว่างกว่านะครับ แต่เผาไหม้เนี่ยมันจะเป็นเงาเงา นะ ซึ่งก็สามารถปรับอะไรได้ก็ตามใจชอบเลย ผมจะเอาเป็นเผาไหม้ เอาอะไรก็ได้นะ เผาไหม้สีไหม้ก็ได้ ได้หมด นะครับ ผมจะเอาเป็นฟิลเตอร์นะ ฟิลเตอร์ เอาเป็นฟิลเตอร์อะไรดีวะ ฟิลเตอร์ ผมว่าผมจะเอาเป็น ไม่สวย อันนี้ก็ไม่สวย เอาธรรมชาติแล้วกัน เฮ้ย เอาธรรมชาติอะไรสวยดี อ่ะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ วิธีการทำ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบบมาเปรียบเทียบนะ เทียบ ก็อย่างที่เห็นกันเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะ กับคลิปวิธีการทำให้ภาพชัดนะ นี่ก็ประมาณนี้ โอเค อันนี้แหละ บ๊ายบาย